ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งจะได้เตะบอลกับตำนาน Chelsea และ Arsenal eidurgudjohnsen และ solcampbell เพื่อนๆเริ่มเชียร์บอลกันตั้งแต่ยุคไหนลองคอมเมนต์กันมาหน่อย แต่สำหรับผมนี่เลยครับ 2,000 ต้นๆ ยังจำช็อตที่แฟรงค์ลัมพาร์ดเปิดโค้งๆและกุดจอนเซนตีลังกายิงสุดยอด และอีกท่านแฟนบอลสเปอร์และ Arsenal รู้จักดีมากๆ solcampbell เมื่อพร้อมแล้วก็ไปเตะกันเลย
ถึงไอเดอร์โซหาจังหวะแล้วไหลลูกนี้ให้กับทางมิกกี้มิกกี้ไม่มีช่องเปิดเข้ามาลูกนี้พันวัฒน์
สุดยอด
ได้ครับแล้วก็ออกเร็วของทางลิเวอร์พูลไอเดอร์ เลือกตัวซ้ายมันย้อนหลัง
จังหวะโดนขึ้นนำ1-0ครับ WolfTone ลงสนามครับ แมตช์นี้มีพี่ๆดาราศิลปินมากมาย แล้วก็อดีตนักเตะทีมชาตินะครับ นี่พี่ลีซอร์ประกบแบบไม่ดูสภาพตัวเองนะครับ WolfTone
ไหลต่อต้นกิน ที่ได้อยู่ มาครับไอเดอร์
ตำนานยังไงก็คือตำนานนะครับ ทักษะยังยอดเยี่ยม
ไอเดอร์ไอเดอร์ทางขวาที่เยี่ยมนะครับ